คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณต้องมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเดี๋ยวสิเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับเรื่องนี้คุณต้องได้รับฟังมาจากลูกค้าเกี่ยวกับการทำงานในอู่รถ แล้วก็เจอเหตุการณ์ประหลาดครับที่หาคำตอบไม่ได้ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่ผ่านมาคุณต้องมาพร้อมกับเรื่องไม่เชื่ออย่าลบหลู่มาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่5กับสายของคุณต้องข้าวมันไก่กันเลยครับสวัสดีครับคุณต้องข้าวมันไก่
สวัสดีครับพี่แจ็คครับสวัสดีครับพี่
ไม่ค่อยอยากคุยกับคุณต้องช่วงดึกๆแบบนี้เลยมันทรมานทรมานนะ
หมดแล้วด้วย
หมดแล้วด้วย โอ้โหแล้ววันนี้ผมนะก่อนเข้ารายการนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ครับพี่แจ็คครับ
และดันมาคุยกับคุณต้องข้าวมันไก่นี่ข้าวมันไก่ลอยเข้ามาในหัวผมเต็มไปหมดเลยตอนนี้
ครับพี่แจ็คครับพี่ครับ
นะฮะคุณต้องสบายดี
ครับ ครับ สบายดีครับพี่ครับผม
คราวที่แล้วเราคุยกันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ใช่ครับพี่แจ็คครับ
นะครับวันนี้มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่มีลูกค้าเนี่ยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับพี่
เป็นลูกค้าข้าวมันไก่เนี่ยเหรอ
เป็นลูกค้าข้าวมันไก่เนี่ยแหละพี่แจ็คครับ
หมายถึงว่าเขามาซื้อข้าวมันไก่แล้วเขาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง
คือเขาเป็นแฟนคลับ The Ghost แล้วเขาคือ ต้องบอกอย่างนี้พี่แจ็คผมมาเล่ากับพี่แจ็คตั้งแต่รายการเปิดแรกๆเลยใช่ไหมไปหู7-8 ปีแล้วมั้งพี่
อืมอืม ใช่ อืม
แล้วทีนี้เขาฟังมาแล้วเขาก็ติดตามมาจนกระทั่งเขารู้ว่าร้านผมอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
แล้วเขาก็มากินมาอุดหนุน อืม
แหมน่าอิจฉาคนนั้นนะเขาได้กินข้าวมันไก่
<laughs> ครับ
<laughs> อ่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นยังไงเรื่องนี้คุณต้อง
ครับ ครับผมก็คือ เรื่องนี้ครับพี่แจ็คครับ ต้องบอกว่าน้องคนนี้เขาก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็น FC รายการ
ครับ
The Ghost Radio นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ติดตามเรื่องราวของนักเล่าทุกๆท่านนะครับแล้วก็รวมถึงผมด้วย
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยน้องเข้ามาอุดหนุนที่ร้านแน่นอนว่า ส่วนมากพี่ FC ที่เจอหน้าผมเนี่ยก็แน่นอนว่าพี่ต้องเล่าเรื่องผีให้ผมฟังหน่อย
อืม อืม
ผมก็จัดไปสดๆสัก
อืมอืม
เรื่องสองเรื่องเงี้ยพี่แจ๊คทีเนี้ยผมก็เลยถามน้องเข้าไปว่า
<laughs>
แล้วน้องอ่ะผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าน้องบอกว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่รู้กันในวงกว้างในจังหวัดนี้พี่
ได้ครับอืม
ครับ ผมก็เลยเล่าเรื่องสั้นๆให้ฟังผมแล้วผมก็ถามน้องเขาว่าแล้วน้องอ่ะมีเรื่องที่จะเล่าให้พี่ฟังบ้างไหม
อืม
น้องก็คิดอยู่พักหนึ่งพี่แจ๊คแล้วก็บอกว่ามีพี่แต่ว่าเรื่องของผมมันสั้นนะดิพี่
อืม ครับ
จนกระทั่งน้องมาเล่าให้ฟังมันสั้นจริงพี่แจ๊ค
อืม
ผมก็ถามว่าเอ้ยแล้วมันสั้นแค่นี้เลยเหรอมันไม่มีอะไรต่อจากนี้แล้วเหรอ
อืม
น้องเขาก็เลยบอกว่า เรื่องนี้มันติดอยู่ในใจผมมานานมากพี่
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าที่มาให้ฟังแล้วกัน
ครับ
จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ
อืม
โอเคครับพี่ถ้าย้อนกลับไปผมขออนุญาตแทนตัวน้องว่าเป็นผมเลยแล้วกันนะพี่นะ
ครับได้ครับ
เมื่อย้อนกลับไปประมาณสัก8 ถึง 10 ปีที่แล้วประมาณนี้นะครับพี่ตัวผมเองในตอนนั้นเนี่ยมีอาชีพเป็นอู่
อืม
มีอาชีพเป็นช่างอยู่ในอู่แห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับในจังหวัดทางภาคกลางละกันของบ้านเรานะครับ
อืม
ในตอนนั้นก็ ทำงานได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ไปเช่า
อืม
ห้องอยู่ เพื่อให้มันใกล้ที่ทำงานมากขึ้น
อืม ครับ
ครับผมก็อาศัยอยู่ในห้องเช่าแห่งเนี้ย สักระยะหนึ่งครับแจ็ค
อืม
จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งครับคนคนนี้ผมขอให้ชื่อว่าเสือแล้วกันเป็นนามสมมุตินะครับ
อืมอืม
เสือเนี่ยเขาเดินมาทักทายผม
อืม
เราก็คุยกันจนกระทั่งได้รู้ว่าเขาเนี่ยย้ายมาจาก ทางมหาชัยเพื่อมาอยู่แถบนี้มาหางานทำแถบนี้
อืม
พอ ระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มมีความสนิทสนมกันพี่แจ็คได้พูดคุยกัน
อืม อืม
เขาก็เลยมาถามผมว่าพอจะมีงานแนะนำให้เขาทำบ้างไหม
ครับ
ตัวผมเองก็เลยบอกไปว่า โอเคงั้นเดี๋ยวจะลองไปฝาก ให้ที่อู่แล้วกันนะว่าเขาจะรับหรือเปล่า
อืม
สุดท้าย ก็รับครับก็เลยได้เป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ครับ
เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แบบเนี้ย วันเวลามันผ่านไปความสนิทสนมก็ยิ่งมีมากขึ้น
อืม
นะครับจนกระทั่ง วันวันหนึ่งเนี่ยพี่ผมอ่ะ จำเป็นที่จะต้องออกจากอู่ครับพี่เพราะว่า
อืม
ผมอยากมาเปิด กิจการของตัวเอง พูดง่ายๆก็จะแยกตัวออกมาเปิดอู่ของตัวเองที่บ้าน
ครับ
จะได้ดูแลคุณแม่ด้วย
ครับ
ผมก็ออกมาครับพี่แจ็ค ออกมาได้ประมาณสัก ครึ่งปีประมาณ6
อืม
เดือนพี่แจ็ค
อืม
ก็มีโทรศัพท์เข้ามา สายหนึ่ง
ครับ
ผมก็รับ พอรับเนี่ยก็เป็น พี่สิงห์ละกันพี่สิงห์เนี่ยโทรมาหาผมว่า
อืม
เฮ้ย ไอ้ต้อง ช่วงเนี้ย ไอ้เสือมันมาหามึงบ้างไหมวะ
อืม
ผมก็เลย ไม่เลยพี่แล้วก็ไม่ค่อยได้โทรหากันแล้วพี่ผมงานยุ่งว่ะพี่
ครับ
ทางพี่สิงห์เนี่ยก็ยังย้ำบอกว่า เฮ้ยมันไม่ไปหามึงจริงเหรอ
อืม
ผมก็เลยตอนนั้นคิดนะพี่แจ็คว่าเอ๊ะมันไอ้เสือมันไปก่อเรื่องอะไรไว้หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
หรือว่ามัน เบี้ยวงานไม่เข้างานหรือไปโกงอะไรทางอู่หรือเปล่าผมก็เลยถามไปประมาณเนี้ยพี่แจ็คว่ามันมีอะไรเปล่าพี่
อ่า อืม
พี่สิงห์เขาเลยบอกว่ากูหยอกเล่น
อืม
มันจะไปหามึงได้ไงมันตายไปแล้ว
ครับ อ่า
ผมก็เฮ้ย แล้วมันตายยังไงอะพี่มันเป็นไปได้ยังไงอะพี่มันแบบไหนอะไรยังไงพี่สิงห์ก็เลยบอกว่า
อาๆๆ
มันเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
รถชนประสานงาน
อืม
ก็คือเสียชีวิตคาที่เลย ตอนเนี้ยศพอยู่ที่วัดนี้นี่นี่นี่
อืม
นะครับ ผมก็โอ้โหพอรู้ว่าเพื่อนเสียเนี่ยเราก็ แน่นอนว่าต้องเตรียมตัวไปงานศพพี่แต่ว่าผมอะด้วยความที่งานยุ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเผาแล้วกัน
อืม อืม
อ่ะมันก็ดำเนินมาถึงวันเผาพี่พอมาถึงวันเผาผมก็ไปตามปกติ ทีนี้ จังหวะก่อนที่เขาจะเผาเนี่ยพี่แจ็ค
อา
ตามธรรมเนียมของประเพณีศพบ้านเราเลยพี่ก็จะมีการเปิดโลงเพื่อให้ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยไปดูหน้าศพใช่ไหมพี่
อา อาๆ
ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขึ้นไป แต่วันนั้นด้วยความที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
คนที่สนิทกันมากๆส่วนมากเอาตรงว่ามันตายไม่สวย
อืม
ก็จะมีคนไม่กี่คนหรอกที่เดินขึ้นไปดูนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีพี่สิงห์เนี่ยด้วย
อืม
ครับพี่สิงห์ก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับโลงนะครับผมก็ยืนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
พี่สิงห์ก็บอกเขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยไอเสือ วันเนี้ยต้องมาส่งมึงแล้วนะ
อืม
มันมาคนเดียวอ่ะมึงอ่ะตามไปส่งมันที่บ้านหน่อย
ครับ
ไปดูแลมันหน่อย ผมก็ด้วยความที่พี่สิงห์พูดมาอย่างนั้นผมก็เลยเฮ้ยพี่พูดอะไรอย่างนั้นวะ
อืม
ผมก็เลยพูดขึ้นมานะพี่แจ็คว่ามึงไม่ต้องตามกูไปหรอกไอ้เสือ
ครับ
กูอ่ะกลับได้มึงอ่ะอยู่กับลูกกับเมียมึงเถอะ ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งกูกูกลับได้ วันนั้นผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพี่แจ็ค แต่ ความรู้สึกที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไอตอนกลับบ้านเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเหมือนมีคนซ้อนมาพี่
อืม
ซึ่งความรู้สึกเนี้ยผมเชื่อว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์จะรู้ดีว่าพอมันมีคนซ้อนเหมือนรถมันหนักขึ้น
ครับ
นะครับมันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังตลอดเวลา
อืม
จนกระทั่งผมก็ขี่ถึงบ้านพี่แจ็ค ก็เลยพูดขึ้นมาว่า มึงมาส่งกูแค่นี้พอแล้วกูถึงบ้านแล้วกูปลอดภัยแล้ว
ครับ
มึงกลับบ้านไปหาลูกหาเมียมึงเถอะ
อืม
นะครับ ผมก็เดินเข้าบ้านปกติไม่มีอะไรพี่
อืม
ก็จบไป จนกระทั่งมาถึงช่วงเวลากลางคืนหลังจากกินข้าวเย็นกับคุณแม่เสร็จอะไรผมก็จะไปนอนแล้วพี่แต่ไอการนอนของผมเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือผมบ้านผมมันเป็นบ้านไม้เดี่ยวๆกลางทุ่งนานะครับ
อืมอืม
แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นกระต๊อบ ผมมาชอบไปผูกมุ้งนอนตรงนั้นพี่มันแบบมันเย็นมันโล่งดีเป็นประจำคืนนี้ผมก็ไปนอนที่เดิมนั่นแหละ
ครับ อืม
ทีนี้ผมนอนหลับไปสักพักหนึ่งพี่ ความรู้สึกผมก็คือ มันเหมือนมีคนมาจับที่ขาผมพี่แจ็ค
อืมอืม
รอบแรกก็พยายามไม่คิดอะไรอ่ะโอเคคงจะเหนื่อย
ครับ
ก็จับอีก
อืม
รอบนี้ผมก็ลืมตาขึ้นมาดูพี่
ครับ
กลายเป็นว่าผมเห็นละ ว่าเป็นไอ้เสือนั่นแหละ มานั่งคุกเข่าเหมือนคนจับขาเหมือนคนนวดขาพี่
อาอาอา
แล้วก็จับอยู่ที่ขาผม
อา
ผมเห็นปุ๊บผมก็เลยหันข้างหนีพี่ แล้วก็พูดออกมาดังๆเฮ้ย มึงไม่ต้องมาหากูมึงกลับบ้านไปไปหาลูกหาเมียมึงนู่น
อืม
ผมก็ไล่มันไปแบบนั้นนะพี่แจ็ค
ครับ
แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ในขณะนั้นนะครับบ้านผมก็เลี้ยงหมาด้วยหมาเนี่ยมันมีการเข้ามาเห่ากันโชก
อืม
เหมือนเห่าจะเข้าไปทำจะเข้ามาที่มุ้งแล้วก็ถอยออกไปแล้วก็เห่าจะเข้ามุ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ถอยออกไป ผมก็เฮ้ยกลับไปเถอะอย่ามาอย่างนี้เลยวะ
อืม
ก็ ทำเป็นไม่สนใจมันทีนี้ เกือบจะเคลิ้มหลับไปอีกรอบพี่แจ็ค
อืม
หลับจับอีกแล้ว พอมาจับปุ๊บเนี่ย คราวนี้ผมโมโหดิพี่ คือด้วยความที่ตอนมันมีชีวิตอยู่อะผมเป็นคนที่ชอบแกล้งมันอะ
ครับ
ผมก็เลยโทษนะพี่ เฮ้ยกูบอกให้มึงกลับไปเดี๋ยวกูตบเลย
อา
ไปหาลูกหาเมียมึงนู่น มึงจะมาอยู่อะไรกับกู ตอนนั้นผมใช้คำว่าตวาดมันเสียงดังมากเลยพี่
อา อา
จนกระทั่ง คืนนั้นอะผมก็นอนตะแคงแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจพี่จนผมหลับไปยันเช้าเลย
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยแม่ผมอะเขามาบอกกับผมว่าเมื่อคืนเนี้ย แม่เห็นต้องเสียงดัง
อืม
แม่ก็เลยมาเปิดประตูแง้มดูว่ามันเป็นอะไร สรุปว่าแม่ก็เห็นวิญญาณของเสือเนี่ยพี่
ครับ
อยู่ในมุ้งกับผมนะแล้วก็เห็นอย่างที่ผมเห็นนะครับพี่ว่าจับขาผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมาเนี่ยพยายามที่จะเข้าไป
อา
เหมือนเข้าไปทำร้ายคนที่มันไม่รู้จักอะพี่
อาอา
ประมาณนี้ผมก็แม่ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวไปทำบุญอะไรให้มัน แล้วกันนะ อันนี้พี่มันเป็น part ที่น้องเล่าให้ผมฟังพี่แจ็ค
ครับ
ใช่แต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเค้นน้องเนี่ยว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ป่ะวะ
อา เออ
น้องก็เลย ค่อยๆเล่า
อืม
ค่อยๆเล่าขึ้นมาจนเรื่องราวมันมีอีกพี่แจ็คมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้มันมีดังนี้พี่
ครับ ครับ
หลังจากที่ตัวผมเองอะครับออกจากอู่มาประมาณ 5-6 เดือนเนี่ย มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ ในช่วงหนึ่งพี่ วันหนึ่งที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยอยู่ดีๆครับ ตัวภรรยาของเจ้าของอู่มีอาการคล้ายโดนผีเข้าพี่แจ็ค
อืม อืม
ก็พูดขึ้นมาเลยว่า กู อยู่ที่หน้าที่ต้นคูนหน้าอู่เนี่ยมานานแล้ว
อืม
วันเนี้ยที่กูมาเนี่ยกูจะมาขอให้มึงตั้งศาลให้กู
ครับ
ตัวกูจะได้มีที่อยู่
อืม
จะได้ดูแลพวกมึงให้ดี
ครับ
แต่เจ้าของอู่พี่แจ็คด้วยความที่เป็นคนพูดง่ายอ่ะเป็นคนขวานผ่าซากแล้วก็เป็นคนมีนิสัยค่อนข้างก้าวร้าวพี่
อืมอืม
ก็ตะโกนบอกลูกน้องเลย ผีเหรอมึงผีจริงเปล่า
อืม
เฮ้ยมึงเอาปืนมาดิเดี๋ยวจะลองคุยกับผีด้วยปืนหน่อยประมาณเนี้ย
ครับครับ
ด้วยความที่เป็นคนหามันนะพี่แจ็ค
อ่าอ่า
ทีเนี้ยแน่นอนว่า ทางเมียที่โดนผีเข้าอยู่เนี่ยก็ตอบกลับมาเลยครับว่า มึงอย่าทะลึ่งกับกู
อ่า
กูเนี่ยของจริง พอเจ้าของอู่ได้ยินดังนั้นนะครับพี่เขารู้เลยว่าเขาอยู่กับภรรยาเขามานานนะพี่เขารู้เลยว่าเฮ้ย
ครับ
ปกติภรรยาเขาไม่ใช่คนแบบนี้แล้วก็ไม่มีนิสัยแบบนี้กับเขามา
อืม อืมอืม
เลยอ่ะ เขาก็เลยเริ่มเชื่อพี่
ครับ
จนกระทั่ง ภรรยาก็มีอาการดีขึ้นก็ได้เข้าไปสอบถามกัน
อืม
สุดท้ายทางตัวภรรยาเขาบอกว่า เขาเห็นทุกอย่างเลย
อืม
เขารับรู้หมดเลยใครยังไงพี่ทำอะไรเนี่ย
ครับ
แต่ฉันน่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
อ่า
นะครับ สุดท้ายก็ต้องยอมตั้งศาลนะครับพี่แจ็ค
ครับ
อ่ะสรุปก็ตั้งศาลให้ทำพิธีแบบบ้านๆนะครับพี่เชิญพราหมณ์ชาวบ้านมานู่นนี่นั่นก็ตั้งศาลจนเสร็จ
อืม
หลังจากตั้งศาลพี่แจ็คกิจการมันดีขึ้นดีขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆต้องบอกก่อนอู่เนี้ยนอกจากซ่อมรถแล้วครับเขารับซ่อมพวกเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ครับ อืมอืม
นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
มันเป็นฤดูฝนที่มีพายุเข้ามานะครับที่จังหวัด ในคืนคืนหนึ่งเนี่ย ด้านข้างของต้นคูนเนี่ยจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งพี่แจ็ค
อืมอืม
ไอ้กิ่งต้นมะม่วงเนี่ย มันคงอยู่มานานมันคงทนแรงลมไม่ได้
ครับ
มันหักลงมาฟาดศาลหักพี่
อืม
พอเช้าทุกคนมาเห็นเนี่ยก็ตกใจครับพี่เพราะว่าเฮ้ยพี่เอาไงอะศาลมันหัก
อืม อืม
เจ้าของอู่ก็เอาไงดีวะ ก็มันหักแล้วมันก็หักไปสิก็มันอยู่ดีๆก็กิ่งก็ลงมาฟาดหักก็ปล่อยมันหักแล้วก็หักไป
ครับ อืม
ทำงานทำงาน ทุกคนในอู่ก็อึ้งอะครับว่าคำตอบที่ได้เนี่ยทำไม มันดู
อ่า
รุนแรงจัง ทางนี้เจ้าของอู่ก็ปล่อยให้ศาลหักนะพี่แจ็ค
ครับก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
ทิ้งไว้งั้นนะพี่
อ่า
แล้วก็ทีเนี้ย พอศาลหักมันก็ยังเหลือตอใช่ไหมพี่แจ็ค
อ่า
มันคงเกะกะลูกตาเจ้าของอู่อ่ะ
ครับ
ก็เลยสั่งให้ลูกน้องนะครับ ไปรื้อสิ
อืมอืม
รื้อออกไปไว้ตรงไหนก็ได้มันเกะกะ
อืม
แล้วตรงเนี้ยมันจะได้มีที่มาจอดรถมีที่มาไว้อะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
ลูกน้องก็เลยไปรื้อศาลแล้วก็เอามากองไว้มุมหนึ่ง
ครับ อ
แถวหน้าอู่นั่นแหละ
ื ม ครับ
นะพี่ ทีนี้ในอู่แห่งเนี้ยพี่พอตกเย็นเนี่ยก็จะมีการดื่มกินกันเกือบเกือบทุกเย็นเลย
ครับ
สมาชิกที่มาดื่มด้วยเนี่ยก็จะมีเจ้าของอู่ครับภรรยา
อืม อืม
เพื่อนเจ้าของอู่อีก2ท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว เจ้าเสือ
อืม
ก็ประมาณ 5-6 คนประมาณนี้
ครับ
หลังจากนั้นนะครับ มีวันหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
ทางคุณแม่ ของเจ้าของอู่เนี่ย เหมือนเขาไปดูดวง
ครับ
แล้วเขาก็ ทางหมอดูหรือเจ้าเข้าทรงเนี่ยเขาทักแม่มาว่า
อืม
ตอนเนี้ย คือบ้านกูเนี่ยมันพัง
อืม
พวกมึงเนี่ยมีปัญญาซื้อเหล้ากินได้ แต่ไม่มีปัญญา สร้างศาลใหม่ให้กู
อืม
คอยดูนะ
อืม
กูเนี่ยจะเอาทุกคนเลย
ครับ
จะเอาให้เข็ดทุกคนเลยจะเอาให้แย่เลย
อาอา อา
ประมาณนี้พี่อันนี้เป็นคำขู่จากร่างทรงที่เตือนคุณแม่มา
อืม ครับ ครับ
คุณแม่ก็เอามาบอกทางลูกชายนะครับเจ้าของอู่ ก็แน่นอนว่านิสัยอย่างนั้นก็ไม่เชื่อพี่ สุดท้ายครับ เรื่องเหตุการณ์แรกก็เกิดขึ้น เพื่อนที่เป็นเพื่อนเขาคนแรกไปนั่งกินอยู่งานอะไรสักอย่าง
อืม ครับ
อยู่ดีๆพี่ วูบหมดสติ
อืม
ตกเก้าอี้เลย
อืม
ก็พาไปหาหมอกัน หมอก็คงจะสรุปว่า เส้นเลือดในสมองแตกกระทันหันประมาณนี้
ครับ ครับ
ทุกคนก็คิดไปในทางนั้นหรือมันจะเป็นเรื่องสุขภาพเขาอะ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป ทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งพี่แจ็ค ก็มีงานบวชเกิดขึ้นครับที่อำเภอหนึ่งซึ่งเขาก็เชิญเจ้าของอู่เนี่ยมาด้วย
ครับ
ในวันนั้นเจ้าของอู่เขาก็ชวนเจ้าเสือ นะครับแล้วก็ตัวภรรยาเขาเนี่ยไปด้วยคราวนี้เสือเขามีภรรยากับลูกแล้วนะครับ เสือก็ชวน เมียกับลูกเนี่ยนั่งไปด้วยกันโดยที่เสือเนี่ยเป็นคนขับ
อา
ภรรยากับลูก ประมาณ3 ขวบนะครับนั่งข้างหน้ามาด้วยกัน
อืม
ส่วนเจ้าของอู่กับภรรยาเนี่ยนั่งด้านหลัง
ครับ
ทีนี้ก็ขับรถกันไป จนกระทั่งไปร่วมงานเสร็จ แล้วก็กลับมาครับขากลับเนี่ยมันไปเกิดอุบัติเหตุพี่แจ็ค
อืม ครับ
มีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ แซงขวามาพี่
อืม
แล้วก็ชนประสานงานกัน
ครับ
ทำให้เสือเนี่ยเสียชีวิตในวันนั้นเลย
อา อา อา
มันเป็นที่มาที่ทำให้ผมต้องไปงานเผาศพเสือพี่แจ็ค
อา อาครับ
ภรรยากับ สามีที่เป็นเจ้าของอู่ครับ นั่งอยู่ด้านหลังบาดเจ็บสาหัสพี่
อืมอืม
ส่วนลูกกับเมียที่นั่งมาด้วยกันด้านหน้าพี่แจ็ค ไม่เป็นอะไรเลยพี่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะพี่
อืม ครับ
แต่สภาพรถเนี่ยยับมาก
อา
ไม่น่ารอดทั้งคันนะพูดง่าย
อา
นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สองที่เกิดขึ้น
อืม
แต่สิ่งที่มันน่าแปลกก็คือ ภรรยากับลูกเขาไม่ได้เคยมานั่งดื่มกินกันอยู่ที่อู่ไงพี่
อืมอืม
อันนี้คือเรื่องที่สองนะครับ
อืม
เสร็จปุ๊บพอเหตุการณ์มันผ่านไปงานศพเสือผ่านไป ถามว่าผมรู้เรื่องนี้ได้ยังไงผมรู้เรื่องนี้เพราะว่าผมไปงานศพเสือในวันนั้นแหละครับ
ครับ
ไปได้ยินคุณแม่เขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
คุณแม่ของเจ้าของอู่เขาพูดขึ้นมากูเตือนมึงแล้วกูบอกมึงแล้วไม่เชื่อ
ครับ
ว่าเขาเอาจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็เลยได้มีโอกาสซักถามจนเป็นที่มาของเรื่องนี้แหละพี่แจ๊ค
ครับ
แต่มันไม่จบแค่นั้นพี่
อา
เรื่องมันก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่ง เจ้าของอู่กับภรรยาเนี่ยเขารักษาตัวเองจนเกือบจะหายดีก็มาอยู่ที่บ้านใช่ไหมพี่
อา
ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอ่ะทีนี้ก็ต้องฟังคุณแม่ละ
อืม
แต่เจ้าของอู่เนี่ยผมไม่รู้ด้วยความแค้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่นะ
อาอา
ไม่ยอมตั้งศาลยังไงก็ไม่ยอมตั้งให้ใหม่ครับพี่แต่ทำบุญพี่แจ๊ค
อืม อืม
แต่ทำบุญนะ
ครับ
ทุกคนก็นึกว่าอ่ะโอเคมันเป็นการทำบุญใหญ่อ่ะ
อืม
เหตุการณ์มันก็น่าจะ
น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นใช่
เออ
สุดท้ายพี่ เพื่อนคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวง
อา
ธุรกิจ ค่อยๆแย่ลงพี่
อืม
จนกระทั่งล้มละลายไปเลยพี่แจ็ค
อา
ทีนี้แม่ของตัวเจ้าของอู่เนี่ยก็บอกเฮ้ย ทำไมมึงดื้ออย่างนี้วะประมาณว่าทำเถอะทำเถอะลูก
อา อา
ทั้งนี้ก็ไม่ทำยังไงก็ไม่ทำหมูทำกันขนาดนี้ไม่ต้องนับถือกันแล้ว
เออเออ
นะครับ สุดท้ายพี่แจ็ค เรื่องราวในบ้านเนี่ยพี่
อืม
มันวุ่นวายระเวงถึงขั้นมีเหตุการณ์ถึงขั้น จะฆ่าแกล้งกันนะพี่ทะเลาะกันหนักมาก
ครับ ครับ
ๆคนในบ้านก็คุยกันแล้วเฮ้ยอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ละ
อา
สรุปพี่แจ็คอู่นี้ปิดตัวลงครับพี่แล้วก็ต้อง
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลยพี่แล้วก็ย้ายออกมาจากตรงนั้นนะ
โอ้โฮโอ้โฮ
ย้ายออกไปที่ใหม่เลย
อา
ก็แน่นอนว่าอาชีพมันทำมานาน
อา
ก็ไม่พ้นอาชีพเดิมก็เปิดอู่ขึ้นมาใหม่พี่ ในที่ใหม่ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากจากที่เดิมนะ
อืม
ประมาณสัก5 โลไม่เกิน10 โลประมาณเนี้ยใกล้ๆกัน
อืม
แต่ ตั้งแต่เปิดอู่มานะพี่
อืม
มัน เอาง่ายๆว่ามันไม่ดีเลยอะ
อืม
พอมันไม่ดีอะ ในบ้านก็ทะเลาะกัน
ครับ
คือเจ้าของอู่เนี่ยเขามีลูกชาย นะครับมีลูกๆประมาณ2-3 คนเนี่ยแหละ
อืม
ก็ถึงขั้น ทะเลาะกันรุนแรงอะพี่ถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างเงี้ยพี่
ครับ
แล้วก็เมื่อ2 ปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นขนาดว่าจะตัดพ่อตัดลูกกันเลย
อืม
แล้วเหตุการณ์มันก็ลามมาถึงทุกวันนี้มันยังไม่มีจุดสิ้นสุดเลยว่าไอเหตุการณ์เนี้ย
อืม
มันจะไปจบยังไง
อืม
แต่ตัวผมเองพี่ ที่รอดมาได้ก็คือ ผมอะ ออกจากงานที่นั่นอะ
อืม
มาก่อนที่ศาลจะหักพี่แจ็ค
อืม
ครับ
คือออกมาก่อน
ใช่พี่
อืมอืม
ก็เลยรอดแต่
อืม
สิ่งก็คือเรื่องนี้พี่แจ็คครับน้องเขาบอกว่าเขาไม่อยากเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามันดูเหมือน
ครับ อืม
เวอร์อ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้พี่
อืม อืมอืมมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับศาลตรงนั้นก็ได้
แต่ตัวผม ใช่แต่ตัวผมใช่พี่แต่ตัวผมก็มองว่า
ถูกไหมอืม
เฮ้ยแต่พี่แจ็คเคยพูดเสมอความบังเอิญมันไม่มีจริง
อืมอืม
นะครับอย่างน้อยเนี่ย เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นพวกนี้เราก็ควรที่จะ
อืม
เคารพแล้วก็
อืม
ให้เกียรติท่านบ้างก็ดี
อืมอืม
นะ
คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เข้าใจได้ไงแต่คำว่าผีกับสางเงี้ยแล้วบางทีก็แบบ
ครับ
อืมไม่รู้สิอันนี้มันมองได้สองมุมเลยนะมันมองได้แบบมุมของอาการที่รับปากกันไว้ว่าเออเดี๋ยวจะตั้งให้ทำให้ก็อาจจะเป็นการตกลงที่ดีก็ต่างคนต่างก็ดูแลกันอ่ะทำที่ให้ผีให้สางอยู่ทำที่ให้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ให้ท่านได้ปกปักคุ้มครองเอาไว้ช่วยเสริมการทำกิจการทำมาหากินให้มันเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ครับ ครับ ครับ
หรืออีกทางหนึ่งก็คือในเมื่อศาลพังไปแล้วหรือก็มันไม่จำเป็นที่ต้องตั้งก็ได้ก็อีกแง่มุมคือถ้าตรงนั้นมันไม่มีศาลก็จะเป็นที่จอดรถมันก็จะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
ใช่ครับพี่แจ็ค
ใช่ป่ะมันก็หลายมุมอะแต่บางทีแบบถ้ามันมีเป็นคู่กรณีโดยตรงกันอย่างกันแบบเนี้ย
ใช่พี่ ครับ
ทำไมผีหรือว่าเจ้าที่ไม่เล่นงานคู่กรณีโดยตรงไปเลย ทำไมต้องมา
นั่นน่ะสิครับ
ทำไมต้องมาคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะ มันก็ไม่รู้ดิ
ประเด็นคือ ประเด็นคือเจ้าเสือที่เสียชีวิตเนี่ยพี่
เออ เออ
ผมมารู้ทีหลังครับว่า
อ่า
คนที่ไปรื้อและเอาศาลไปทิ้งในที่สุดอ่ะก็คือตัวเสือครับ
อ่า อ้าว อ๋อเหรอ
ใช่ครับอันนี้คือน้องมาเฉลยสุดท้ายเลยพี่ผมก็เฮ้ยแล้วมันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอแล้ว
อ๋อ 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 อ๋อ
คือด้วยคือผมมานั่งคิดนะพี่แจ๊คเขาเป็นลูกน้องในอู่อะนายเขาสั่งให้ทำอะไรเขาต้องทำจริงไหม
อ๋อ ใช่ อีกอย่างคือรื้อเนี่ยรื้อในที่นี้คือศาลพังไปแล้วนะ
ใช่ครับพี่ใช่
ถูกป่ะ แล้วก็ไม่มีใครทำให้มันพังด้วยก็ไม้มันหล่นลงมาโดนน่ะ
ใช่พี่ ใช่ครับพี่แจ็คครับ
แล้วทำไมไม่ปกป้องบ้านตัวเอง <laughs> จะบอกว่ายังไงวะเดี๋ยวผมโดนเจ้าที่มันงอนผมอีกวะเนี่ย
ใช่ นี่ผมก่อนเล่านี่ผมยกมือไหว้เลยนะ <laughs> เสียวเหมือนกัน
ไม่บางทีก็แบบไม่รู้สิว่าเฮ้ยมันจะ
ครับ
ต้องทำกันถึงขนาดนั้นเลยหรือ ถูกไหม
ถูกครับพี่
บางทีเราฟังเรื่องลักษณะแบบเนี้ยมาหลายเรื่องผมก็จะอยู่ตรงกลางนะครับว่าไอ้เรื่องความเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางทีมันก็
ใช่
หยิบยกเอามาใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ บางทีก็ไม่ได้ไปลบหลู่แต่มันกลายเป็นแบบอ้าวก็เขาไม่รู้เขาไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่พี่
กลายเป็นว่าโอ้โหนิดๆหน่อยๆอย่างเรื่องก่อนหน้านี้ ถ้าบอกว่าแค่ไปฉี่ใต้ต้นมะพร้าวเอาถึงตาย
ครับ ครับ
ผมก็ว่าเฮ้ยอันนี้มันก็เกินไป มันก็ดูแบบจะต้องอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
อืม ใช่พี่เมื่อกี้ก็นั่งฟังอยู่พี่เรื่องของคุณนุ่นครับ
คือผี บางทีหลายๆเรื่องที่เราเคยฟังกันมาก็ ไม่มีเหตุและผลน่ะ
ไม่มีเหตุผลใช่
เอาแต่ใจ
เอาละครับ ครับพี่
นะฮะก็ผมว่าทั้งหมดเลยมันก็อยู่ที่การตกลงกันนี่คือเรากำลังพูดถึงในแง่มุมของความเชื่อก่อนนะครับว่าถ้าเจ้าของที่เขามีความเชื่อแบบนั้นมันก็อยู่ที่การตกลงกับสิ่งที่เขาเชื่อนะครับว่าเอ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราเสริมกันนะช่วยดูแลกันนะทางนู้นก็อาจจะรับปากในความเชื่อของเขานะครับแต่เมื่อมันพังไปปุ๊บถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งใหม่ก็ได้เฮ้ยถ้าตรงนี้มันเกะกะก็ขยับไปทำให้มันแบบ มินิมอลหน่อยก็ได้อะไม่ต้องให้มันใหญ่มากไม่ต้องให้มันอลังการมากให้แบบเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยทำให้แล้วนะให้มีที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ขิงก็ราขาก็แรงไง
ครับ ใช่พี่
นะครับ
ถ้าเจ้าของอู่เขาซอฟต์ลงก็อาจจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้นะพี่นะ
ก็ไม่รู้หรือ
<laughs> ถ้าคิดในมุมที่ดีนะพี่แจ็คนะ ครับ
นะครับมันอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ก็ถูกต้องก็ถูกต้องถ้าเขาอันนี้คือเรากำลังพูดถึงในมุมความเชื่อของเขาเขามีความเชื่อแบบนั้น
ครับ ครับ
เขาเชื่อไปแล้วไงเขาเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งที่เขา
ครับ
ตั้งให้ทำให้เนี่ยมันคือสิ่งที่ช่วยเสริมเติมแต่งอะไรให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่แจ็ค
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาลบล้างความเชื่อตัวเองที่เขาเชื่อมาตั้งแต่แรกมันก็อาจจะเป็นผลที่ไม่ดีต่อตัวเขาเองก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับพี่แจ็คพี่
นะครับโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณต้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ ครับพี่แจ็ค
คำพูดอย่างเงี้ยบางทีมันก็ใช้ไม่ได้ มันก็จะใช้ได้เป็นบางกรณีมากกว่า
ครับ
บางกรณีที่แบบ ที่บางคนก็สุดโต่งเหมือนกัน เขาอยู่ของเขาดีๆก็ไปแบบไปซัดแบบเต็มที่เลยไปในที่ของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่ ครับ
มัน
ครับพี่แจ็คครับ
ก็ต้องระมัดระวัง
ครับพี่
นะครับโอเคได้คุณต้องนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณต้องนะ
ครับ ครับพี่แจ๊คครับแล้วก็
อืม
ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับคุณแม่ด้วยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ให้พี่แจ็ค
ขอบพระคุณครับ ครับผม
happy happy นะพี่นะ
ขอบพระคุณมากๆครับผม
<laughs> ครับพี่แจ็ค
ข้าวมันไก่ก็ขอให้ขายดีๆนะ
ครับพี่ โอ้สาธุครับพี่แจ็คครับ
เออย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ข้าวมันไก่อยู่ไหนนะเนี่ย
อ๋อข้าวมันไก่ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คด้วยครับที่ให้โอกาสน้องมาเล่าตั้งแต่แรกนู่นจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีคนรู้จักเยอะแยะมากมายเลย
อืม อืม ครับ ครับ
ข้าวมันไก่ก็อยู่ตรงถนนพระราม 5นครอินทร์ครับ
อืม
เลยแมคโครนครอินทร์มาประมาณ50 เมตรก็จะเจอเต็นท์ขาวๆเป็นตลาดเปิดใหม่อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดเปิดใหม่เลยครับ
ชื่อร้านว่า
สองพี่น้องข้าวมันไก่ครับพี่
ไปอุดหนุนกันได้นะขายทุกวัน
ทุกวันพี่ทุกวันจะพยายามขายทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
<laughs> ครับ เปิดตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นครับตอนนี้เปิด 5 โมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืนหรือแล้วแต่จะหมดครับครับพี่
อืม นะฮะอ่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้
ครับ ได้ครับยินดีต้อนรับแฟนๆ
โอเค
The Ghost Radio ทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณมากๆคุณต้อง
ครับพี่แจ๊คครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว